ก็ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง T&T Rider นะครับผมวันนี้ก็ เปลี่ยนมุมหน่อยนะ เปลี่ยนมุมมา ขับ NMAX <laughs> คือประเด็นคือเราไม่อยากเอา S1000 ออกมาไง ฝนมันจะตกไม่ได้หรอกดูเดี๋ยวฟ้ามืดอีกอะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะในกล้อง <laughs> แต่เนี่ยในสายตาคือมันมืด เมฆค่อนข้างที่จะมืดเลย อุ้ยลืมปิดไฟเลี้ยวตั้งนาน <laughs> เดี๋ยวเราก็จะขับไปวันนี้ขับรถเล่นหน่อยๆนะพอดี นะอยากออกแหละ <laughs> แต่คือโจทย์ก็คือ อยากขับรถเล่นนะ ก็ได้ขับรถเล่นจริงๆนะ NMAX นะไม่ใช่ S1000 <laughs> ไม่ได้เอาเจ้าหลามออกมาเลย โดนแบนอยู่ช่วงนี้ค่าน้ำมันแพง ไปนะครับ เดี๋ยวเราขับวนๆเส้นสวนสยามนี่แหละ นะ <sighs> เปลี่ยนมุมซะมั่ง เห็นแต่แบบ มุมของ S1000 นานละบ่อยละ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นรถเล็กมั่งนะครับ <coughs> โอ้โห อย่ารับไกลแบบนี้เลยอันตราย <laughs> ก็ไปสิครับโอ้โหเปิดมาแล้ว ไป ที่จริงอ่ะวันนี้อากาศดีนะคือท้องฟ้าสดใสทั้งวันเลย เนี่ยแต่เพิ่งจะมามืดๆตอนช่วงเย็น ขับรถเล่นนะ <laughs> ขับรถเล่นก็คือขับรถเล่นจริงๆ <laughs> ไม่จวดเลยเว้ย <laughs> ชึบชึบ ออกขวาปึ๊บนั่นไง <laughs> ก็ยังดีนะได้ออกจากห้องมั่งอะไรเงี้ยมัน คือบางทีเราอยู่ห้องนานๆมันเบื่อไง มือก็ไถๆมือถือจนแบบไม่รู้จะดูอะไรแล้วอะ ออกมาขับเล่นสักหน่อยดีกว่า โอเค เราก็จะวนกลับ <laughs> ขับรถเล่น สุดจัดป่ะ ไป <coughs> ไม่รู้จะกี่นาทีนะ เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ลง ที่มาถ่ายวันเนี้ยถ่ายเอาลงด้วย <laughs> คือแบบ อย่างว่าช่วงนี้มันหน้าฝนไงผมก็ไม่ค่อยอยากจะเอาออกเอสพันนะพอออกทีมันเลอะไง ลุยฝนทีมันเลอะแล้วก็ขี้เกียจล้าง บางคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่เอาไปล้าง car care ล่ะอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม คือล้างอะล้างได้ครับ car care แต่ว่า ผมชอบล้างเองไง <laughs> ชอบล้างเอง แล้วก็ได้แผลทุกรอบเลยเห็นหรือเปล่าวะเนี่ยได้แผลอีกแล้ว <coughs> คือการที่เราได้อยู่กับ รถที่เรารักดูแลรถที่เรารักมันมีความสุขมากกว่าที่เราจะไปจ้างเขาล้าง จ้างเขาล้างเขาไม่เหนื่อยนะเราไม่เหนื่อย แล้วก็ไม่ค่อยแพงมันก็ไม่ได้แพงนะแค่300กว่าบาทนะ แต่แบบ การที่เราล้างเองเนี่ยมันทำให้เราได้ใกล้ชิดรถเรา มีความทรงจำกับมันเราล้างมัน ขัดขัดถูถูนะ มันมีความสุขมากกว่าสำหรับผมนะ โอเค <coughs> ถึงซอยบ้านแล้ว นะขับรถเล่นจริงๆครับเห็นเปล่า <coughs> โอ้ย โอเค ปิดคลิปเลยแล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกด Like กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง T&T Rider ด้วยนะครับผม นะ ใครชอบก็ เม้นๆบอกกันได้นะครับ ผมก็จะพัฒนา ช่องไปเรื่อยๆนะ ฝากติดตามด้วยฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะว่า ทุกไลค์เนี่ยทุกๆไลค์เนี่ยคือเป็นกำลังใจให้ผมมากนะครับผมจะได้รู้ไงว่าชอบคลิปแนวๆนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.